สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ วันนี้แหม่มมีนัดส่งมอบรถนอกสถานที่นะคะ ก็ ตอนนี้เวลา จะให้ดูกี่โมงนะ ตี 5:30ค่ะ สถานที่วันนี้ปลายทางอยู่ที่โคราชค่ะ ก็ไม่ต้องแต่งหน้ามากนะวันนี้งานเช้าเช้ามากๆ ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางออกจาก บ้านนะคะ ปลายทางอยู่ที่ โคราชอำเภอปักธงชัย วันนี้มีทีมงานไปด้วยนะคะ น้องๆอยาก นั่งรถเล่นก็จัดไปค่ะ ไปส่งรถก็เหมือนได้ไปเที่ยวนะคะ ตอนนี้ เวลา ตี 5:30นะคะ ปักธงชัย ปักจาก GPS ก็ 4 ชั่วโมงค่ะ เราถึงบ้านลูกค้าไม่น่าเกิน 9:30นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตรูปตอนที่ ฟ้าสว่างหน่อยเนอะก็จะได้เห็นชุดแต่ง Maximus GT นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น V ค่ะ ใส่ล้อแม็กปัดเงา ชุดแต่ง Maximus GT วันนี้เรามีพริตตี้ไปด้วยนะคะ พี่เตี้ยจำเป็น
1 2
โอเคค่ะ แล้วถึงปลายทางแล้วมันจะอัปเดตอีกทีนึงนะคะ
เสื้อ
ดีแล้ว ตรงนี้หันมาทางนี้ โอ้ต้องถอดแมสด้วยเดินทางต่อกันค่ะ Go! ธรรมชาติบำบัด ถึงจุดหมายแล้วนะคะ บ้านลูกค้าค่ะ นี่ขายเสื้อผ้านะคะ